จบด้วยนะจ๊ะถึงไม่มีสาระแต่ก็มีใจ เขาทำยังไง ได้ตกแรงๆอ่ะ
มันต้องทำแล้วไม่ทำ
ไม่ทำแล้วก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ ยื
จะส่งที่ปูมาให้แน่ๆ
ดไปที่เราขุดแล้วก็เท เขาเก็บ ยอดสโหนมาต้มมาลวกกิน ยอดอันนี้ก็มี
ตัวแล้วปูย่อ
ถ้าฟ้าไม่ร้องเนาะ ถ้าฟ้าไม่ร้องก็ไม่น่ากลัว เปิดแล้วก็เรียนมาอีกแล้วเนี่ย ฝนก็ได้ คิดว่าจะได้ทำงานอีกก็ไม่ได้ทำอีกแล้วมั้ง ใจบวยนะ จะ มีเวลาจะซักผ้าเลยมาลงคลิป พอกระเที่ยงแล้ว ฝนก็จะตกลงมาอีก ทำงานกับลุยขี้โคลนเปื้อนเยอะมีเวลาจะซักผ้าเลยมาลงคลิป พอกระเที่ยงแล้ว ฝนก็จะตกลงมาอีก ทำงานกับลุยขี้โคลนเปื้อนเยอะนะ เวลาตอนเย็นๆมาตอนนั้นนะ
เดี๋ยว เรียนไล่หน้าเดียวมั่วเดี๋ยวเรียนหน้าเดียวมั่วโอ้
ไม่มีเครื่องซักผ้ากับเขาเนาะ ใช้แต่มือถูซัก ที่โคลนทำงานไปก็ลุยอีก ซักผ้าก็เลยมาซักผ้ากลางแดด แดดออกมาหน่อยนึงแต่ฝนก็ยังรินอยู่ พายุเข้าหรือไง ไม่มีเครื่องซักผ้ากับเขาเนาะ ใช้แต่มือถูซัก ที่โคลนทำงานไปก็ลุยอีก ซักผ้าก็เลยมาซักผ้ากลางแดด แดดออกมาหน่อยนึงแต่ฝนก็ยังรินอยู่ มาก ก็ลงหาข่ายลงข่ายลงตักนี่บ้าง ไปเก็บผัก เพิ่งมาซักผ้า ลงคลิปเลย จะให้ดูแต่ คลิปทำงานทำงาน <laughs> ใจบวย ไม่มีสาระแต่ก็มีใจนะคะ บ๊ายบาย เพิ่งมาซักผ้า ลงคลิปเลย จะให้ดูแต่ คลิปทำงานทำงาน <laughs> ใจบวย ก็เลยไม่ใส่หมวก หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมก็แรง ลมแรงแรงนะก็เลย มีเยอะผ้ากระได มีเยอะแยะเยอะแยะ เพื่อนเปิดเลอะเทอะทำงานทำการ ทำไปด้วย นี่ไปด้วยเนาะ โอ้ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
ตัวแล้วปูย่อ
ถ้าฟ้าไม่ร้องเนาะ ถ้าฟ้าไม่ร้องก็ไม่น่ากลัว ไม่มีสาระแต่ก็มีใจนะคะ บ๊ายบาย เปิดแล้วก็รินมาอีกแล้วเนี่ย ฝนก็ได้ คิดว่าจะได้ทำงานอีกก็ไม่ได้ทำอีกแล้วมั้ง ยายบวยนะ จ้ะ ก็เลยไม่ใส่หมวก หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมก็แรง ลมแรงแรงนะ นี่แหละใช้มือถูนี่แหละเอี่ยมดี ถ้าใช้อันสกปรกอย่างนี้ใช้เครื่องซักผ้าก็จ้างไม่ออก เป็นปูนด้วยเป็นยางผักก็ติดมา ก่อน ต้องทำงานทำการ ทำไปด้วย นี่ไปด้วยเนาะ โอ้ ขอแค่นี้ก่อนนะคะก็เลยไม่ใส่หมวก หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมก็แรง ลมแรงแรงไม่มีสาระแต่ก็มีใจนะคะ บ๊ายบาย อีก ซักผ้าก็เลยมาซักผ้ากลางแดด แดดออกมาหน่อยนึงแต่ฝนก็ยังรินอยู่ ค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะดูคลิปยายบวยให้จบด้วยนะจ๊ะถึงไม่มีสาระแต่ก็มีใจ เขาทำยังไง <laughs> มีเวลาจะซักผ้าเลยมาลงคลิป พอกระเที่ยงแล้ว ฝนก็จะตกลงมาอีก ทำงานกับลุยขี้โคลนเปื้อนเยอะขี้ดินขี้โคลนด้วยเนาะ ไปซักผ้าเราไม่ได้ใส่หมวกตอนที่แรกแดดมันไม่ออก มันครึ้มอยู่แต่ก็มีใจนะคะเอ้ย มีใจนะคะมีใจทุกคน
那我慢慢点。
คนยากคนหาเช้ากินค่ำอย่างเราเรานี่ก็ทำไป เนาะ คุณ AI จ๋า
我要
ยายบวยก็ต้องบรรยากาศ มันไม่แดดจัดเพราะว่าฝนมันกำลังจะรินเม็ดรินเม็ดอยู่ไม่ใช่กำลังมันรินเม็ดอยู่ คิดว่าจะหยุดไปแล้วไม่หยุด
我那不叫
ถ้าฟ้าไม่ร้องเนาะ ถ้าฟ้าไม่ร้องก็ไม่น่ากลัว มีขี้ดินขี้โคลนด้วยเนาะ ไม่ซักผ้าเราไม่ได้ใส่หมวกตอนที่แรกแดดมันไม่ออก มันครึ้มอยู่ให้ทุกคนนะคะ ฝาก ไม่ได้ฝาก
你讲了哟。
ดูคลิปใจบุญ <laughs> พูดไม่ถูกแล้วแค่นี้แหละ <laughs> ไม่พึ่งแจ้งพึ่งสว่างเดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตก วันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลยฝน ตอนเช้ามาก็ ไม่มีเครื่องซักผ้ากับเขาเนาะ ใช้แต่มือถูซัก ที่โคลนทำงานไปก็ลุกซักผ้าจ้าวันนี้ มีคลิปซักผ้านะจ้า ป่วยคลิปซักผ้าค่ะ ไม่มีเวลาจะซักผ้าเลยมาลงคลิป พอจะเที่ยงแล้ว ฝนก็จะตกลงมาอีก ทำงานกับลุยขี้โคลนเปื้อนเยอะเทลีนไปเลย เวลาว่างถ้าเทลีนเสร็จแล้วก็ยืดเหล็กกัน ยืดเหล็กมันก็ไม่ได้อะไร สอดไว้ เอาไม้ไปลองจะได้ยางผักก็ติดมา ก่อน มันพอทำได้อยู่บ้างฝนมันตกลินมันไม่ ยายป่วยมาซักผ้าจ้ะวันนี้ จะไม่มีเวลาซักผ้ากองมาลึงทึงทึกเลยพี่น้องเอ๋ย เพิ่งมาซักผ้าลงคลิปเลย จะให้ดูแต่ คลิปทำงาน <laughs> ใจบวย ได้ตกแรงๆอ่ะ
ต้องทำแล้วไม่ทำ
ไม่ทำแล้วก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ ยื
ส่งขีดปูแน่ๆ
ดไปที่เราขุดแล้วก็เท ขี้ดินขี้โคลนด้วยเนาะ ไปซักผ้าเราไม่ได้ใส่หมวกตอนที่แรกแดดมันไม่ออก มันคลึ้มอยู่ อีก ซักผ้าก็เลยมาซักผ้ากลางแดด แดดออกมาหน่อยนึงแต่ฝนก็ยังรินอยู่ ให้ทุกคนนะคะ ฝาก ไม่ได้ฝาก
นี่จ่างแล้ว
ดูคลิปใจบุญ <laughs> พูดไม่ถูกแล้วแค่นี้แหละ <laughs> ไม่พูด พายุเข้าหรือไง ได้ตกแรงๆอ่ะ
ต้องทำแล้วไม่ทำ
ไม่ทำแล้วก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ส่งขีดปูแน่ๆ
ยืดไปที่เราขุดแล้วก็เทปุ๋ยขี้โคลนไป ก็จะได้ทำงาน ฝนก็เพิ่งหยุดตกเดี๋ยว bye bye ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะดูคลิปยายบวยให้จบด้วยนะจ๊ะถึงไม่มีสาระแต่ก็มีใจ เขาทำยังไง <laughs> คุยขี้โคลนไป ก็จะได้ทำงาน ฝนก็เพิ่งหยุดตกเดี๋ยวก็ไม่มีสาระแต่ก็มีใจนะคะ bye bye ยางผักก็ติดมา ก่อน นี่แหละใช้มือถูนี่แหละเอี่ยมดี ถ้าใช้อันสกปรกอย่างนี้ใช้เครื่องซักผ้าก็จ้างไม่ออก เป็นปูนด้วยไม่มีสาระแต่ก็มีใจนะคะ bye bye
ก่อนแล้วปูยอด
ถ้าฟ้าไม่ร้องเนาะ ถ้าฟ้าไม่ร้องก็ไม่น่ากลัว ก็เลย มีเยอะผ้ากระได มีเยอะแยะเยอะแยะ เพื่อนเปิดเลอะเทอะทำงานทำการ ทำไปด้วย นี่ไปด้วยเนาะ โอ้ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ทำไป
เรียบมากกว่า
ไม่ทำก็ไม่เสร็จเดี๋ยวก็ไม่ได้เงินเบิกเงินเบิกทองเขาสักที
เรา
เงินก็จะไม่มีกินแล้ว ให้ปูนั่งได้ผูกเหล็กนะ มันไม่ร้อนก็ดีอยู่ ก็ตอนที่เหมือนที่เราดำนานี่แหละฝนตกลินๆเราดำนาได้เลย คุยขี้โคลนไป ก็จะได้ทำงาน ฝนก็เพิ่งหยุดตกเดี๋ยวก็ ต้องทำงานทำการ ทำไปด้วย นี่ไปด้วยเนาะ